คันนี้ถ้าผมไม่ถอนคันเร่งมันบินแน่นอนครับ แต่งยังไงไปดูกันเลย ก็ Jesko นะครับมาที่ Buy and Sell นะแล้วมาเลื่อนดูนะครับตรงนี้นะนี่เลย Jesko คันละ สองจุดแปด ล้าน เรียกได้ว่าเป็นรถเกือบจะแรงที่สุดในเกมแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่าว่ามันแรงที่สุดในเกมหรือเปล่านะก่อนหน้านี้มันเป็นรถที่แรงที่สุดในเกมนะเพราะว่าตอนนั้น Venom เอฟ ห้า ยังไม่เข้ามาเนาะแล้วก็ตัวนี้มันจะวิ่งอยู่ห้าร้อยนะครับถ้าวิ่งทางตรงๆเลยแล้วไปเจอจูนที่มันวิ่งห้าร้อยนะแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้จูนห้าร้อยแต่ว่าผมจะจูนเป็นวิ่งสนามแต่ว่าเป็นคลาสเก้าเก้าเก้าอย่างเงี้ยครับคลาส X คือคลาสที่ตันนะครับคือใส่ทุกอย่างสุดหมดเลยนะครับเป็นยังไงมาดูเนาะก็อัปเกรดจูนนะครับอันดับแรกก่อนนะครับก็ที่ผมจะเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับเป็นสี่ล้อนะครับ คันนี้สองล้อเอาไม่อยู่ครับรถสไลด์ทิ้งแน่นอน ยางนะครับผมจะใช้เป็นยาง slick นะครับ slickless ก็คือยางโล้นตัวนี้นะครับยางสนามนะครับ ใส่สุดให้หมดเลยนะยางนะตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้คุมดีเลยขนาดนั้น แล้วก็ผมใส่เป็นสามห้านะครับยางหลัง ล้อแม็กไม่ได้เปลี่ยนนะครับใครอยากเปลี่ยนก็ตามใจเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ขยายเนาะ ด้านหน้าไม่ได้ยื่นออกมานะครับด้านหลังเป็นยื่นออกมาเยอะที่สุดนะครับ เกียร์นะครับผมเป็นเกียร์ตัวนี้นะครับเจ็ด speed นะผมใช้เจ็ด speed นะครับ ตัวนี้ก็นี่นะครับ ตัวนี้เป็น drivetrain เนาะเพานะครับ race ตัวนี้ก็ race differential เหมือนกัน ตัวช่วงล่างนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิมโรงงานเลยแล้วก็ไล่เบาให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเครื่องผมยัดเป็นเทอร์โบ anti-lag นะครับผม อ่ะจะจบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย แรงม้านะครับคันนี้จบๆเลย หนึ่งพันหกร้อย แรงม้านะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับของแต่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้าจูนกันนะครับ คันนี้มันจะเหยียบเลี้ยวยากนิดนึงก็คือเราต้องยกคันเร่งตอนเลี้ยวนะครับเพราะว่ารถมันแรงมากๆแล้วแรง G ของยางมันเอาไม่อยู่นะครับ ก็เป็นลมยาง สองจุดสอง เนาะแล้วก็เกียร์นะครับเป็น สองจุดแปด นะครับผมขยับเกียร์เจ็ดเป็นตรงนี้นะครับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับมันยังเข้าไม่ถึงเกียร์เจ็ดสักทีหรอกวิ่งไปนะ Alignment นะครับก็เป็นลบหนึ่งกับลบห้านะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ็ดองศานะครับ zero bar หนึ่งหกห้า สปริงไม่ได้ปรับ damping ไม่ได้ปรับนะครับ aero เป็นสุดทั้งสองทางเลย เบรกเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ differential ผมถอยตัวนี้ไปยี่สิบนะครับตัวนี้เป็นห้าสิบห้าแล้วก็ตรงนี้หกสิบห้านะครับเดี๋ยวไปดูการแข่ง Goliath bot ยากที่สุดในเกมเลยแล้วกันนะครับ